สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มีกิจกรรมคณิตคิดไม่ออกมานะ เป็นชุดใหม่นะคะ มาทั้งชายแล้วก็หญิงเลย มาพร้อมกระเป๋าและไอวอลด้วยนะคะ กิจกรรมนะคะก็มาตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ
สุ่ม ไอ ดี เก้าบาท วี เอส เก้าสิบเก้าบาท เก้าบาทได้เกลือทุกคนไม่แนะนำเท่าไหร่ เก้าสิบเก้าบาทจะไม่มีเกลือ รอเติมของ มาดูกันจะได้ ไอ ดี อะไร ได้ซองอัพเวล เข้าเกมมาแล้วมีของจริงๆ เวลตันพร้อมท่าทางด้วย เว็บ Nooker -Zone รับเติมเพชรระบบอัตโนมัติ ใช้เพียง ยู ไอ ดี และมีรหัส Free Fire ขายด้วยตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่นแบบคุ้มๆ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
ก็จะเป็นกิจกรรมที่สามารถใช้ เอ่อ โทเค็นนะคะ โทเค็น โทเค็นกลางตัวนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน โทเค็น F สีเหลืองตัวนี้ เป็นโทเค็นกลางนะคะ สามารถแลกได้ อันนี้ก็จะเป็นเซต เอ่อ คณิตคิดไม่ออกนะคะ ทุกคน ใช้ สองร้อยสิบเก้า โทเค็นในการแลกนะคะ มีเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมนะ โคตรจะเท่ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะ เป็นเซตของผู้หญิงนะคะ เสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมเหมือนกันเลยนะคะ ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ชุดผู้ชายใช้เยอะสุดเลยนะคะทุกคน ไอวอใช้ หนึ่งร้อยเก้า โทเค็นนะคะ แล้วก็ เอ้ย อันนี้โคตรเฟี้ยว อันนี้เป็นกระเป๋านะคะทุกคน ออกแนวแบบ โอ้ยเท่จริงอันนี้ ออกแนวแบบว่าเป็นหุ่นยนต์นะคะทุกคน เดี๋ยวอาจจะเอานี้เท่เกิน แล้วก็อันนี้เป็นมีด อันนี้คือมีดเหรอคะ คือมันเหมือนโทรศัพท์มากกว่า อะไรเนี่ย คืออะไรทุกคน ใครมองออกบ้าง เรามองไม่ออก แล้วก็เป็น เอ่อ ระเบิดนะคะ ใช้ สามสิบเก้า โทเค็นเท่านั้นเอง แล้วก็พวกนี้นั่นเองนะคะ เราจะไปลองสุ่มกันว่ามันจะออกเท่าไหร่นะคะทุกคน เดี๋ยว ปึ๊บ ร้อยโทเค็นออกเลยได้ไหม ไม่ออก ได้มา สิบเก้า นะคะ ตอนนี้มี ยี่สิบเอ็ด อาจจะเอาแค่กระเป๋าตัวนี้นะ เดี๋ยวก็ลองคิดดูว่ามันหมดเท่าไหร่นะคะทุกคน อ่ะ รอบต่อไป รอบนี้ก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะทุกคน โอ้โห โคตรเกลือ ตอนนี้หมดไป สามร้อย เพชรแล้ว ยังไม่ได้เลย ได้โทเค็นมา สามสิบเจ็ด อันนะคะทุกคน สามร้อย เพชรได้ สามสิบเจ็ด เอ่อ ต่อแล้วกันเนาะ เอาละเพชรเพชรเหลือสองเก้าเก้าละ โอ้โหโทเค็นออกแบบ ง่อยมากอะห้าสิบสี่นะคะทุกคนตอนนี้ยังไม่ครบเลย อีกนิดนึงงั้นสุ่มทีละรอบละกันนะคะ ปึ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ครบแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็สามารถแลกตัวนี้ได้แล้วนะคะ ตอนแรกเรามีเพชรเอาเท่าไหร่วะลืมได้แล้ว เราลืมดูเพชรเมื่อกี้ โอเคเราแลกมาเลยละกันนะคะ ห้าสิบเก้าโทเค็น เป็นกระเป๋าเวลเดียวเลยก็คือ มันไม่มีเวลหนึ่งสองสามนะคะก็คือเป็นตัวนี้อย่างเดียวเลยนะคะ ปึ๊บ เมื่อกี้เราสุ่มไป สามร้อยสี่ สี่ร้อยห้าสิบบวกอีกสิบก็ประมาณสี่ร้อยกว่าเพชรนะคะทุกคนเราหมดไปประมาณสี่ร้อยกว่าๆนะคะเราก็ได้ เอ่อกระเป๋าตัวนี้มานะคะทุกคน สี่ร้อยกว่าเพชรนะ แต่ว่าถ้าอยากได้ไอวอลเนี่ย คิดว่าก็เกือบเกือบพันเพชรนะคะทุกคนแปดร้อยเก้าร้อยเพชรอะไรอย่างนี้นะคะเตรียมไว้เลยหรือไม่ก็ชัวร์ๆหนึ่งพันเพชรเลย อาจจะได้นะ อันนี้ก็ น่าจะสักสองพันเพชรนะคะทุกคน สองพันเพชรนะตัวนี้ สองพันเพชรก็ประมาณหกร้อยบาทนะคะทุกคน แต่ว่าเราได้กระเป๋าตัวนี้มา ใน ราคาสี่ร้อยกว่าๆนะคะ กระเป๋าตัวนี้นะใครอยากได้กระเป๋าตัวนี้นะ ก็ไปจัดตามกันได้เลยนะสี่ร้อยกว่าเพชรเท่านั้นเองนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปใส่ให้ดูแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ เอากดไม่ได้ด้วย ทุกคนมันกดไม่ได้แป๊บนึงนะ โอเค ว้าย ขออภัยค่ะของหล่น ก็ กระเป๋า ไม่ใช่ดิมันต้องเป็นตรงนี้ ชุบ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  กระเป๋าเวลหนึ่ง เห็นไหมทุกคน เนี่ย ถึงจะเป็นเวลหนึ่งนะคะมันก็จะ เป็นตัวนี้ มันจะมันจะคนละแบบกับ เอ่อที่ว่ามันมีสามเวลนะ ก็คือเวลสองก็คือเป็นแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมแล้วก็เวลสามก็เหมือนเดิมเลย ก็มันมีแค่อันเดียวเท่านั้นเองนะคะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับคลิปนี้ โอเค ถ้าทุกคนชอบนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมไปดูคลิปที่ผ่านมาด้วยนะ ที่เราทำคลิป เอ่อ รหัสที่ปั้นเองกับรหัสที่ซื้อมานะ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะทุกคน โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ